แฉแหลกวงการสายวายคู่ไหนจิ้นกันเพราะหวังงาน เรียกว่าตอนนี้วงการสายวายกำลังเดือดเพราะโดนสงครามโซเชียลถล่มหนักมากยิ่งชาวเน็ตขุดวีรกรรมมาแชร์กันแบบรายวันแต่ละคู่ก็โดนโยงมีเรื่องราวที่ต้องกรี๊ดออกมาถึงขั้นต้องเอามือทับอกก็มีอย่างล่าสุดก็มีอีกหนึ่งคู่ที่มีเพจข่าวออกมาแฉเป็นคู่ที่ตอนนี้กำลังโด่งดังมากชนิดที่ว่าไปไหนมาไหนคือห้างแตกโดยเฉพาะเวลาที่อยู่ต่อหน้าแฟนคลับก็จะอวดโมเมนต์โชว์ความหวานกันแบบฟินเวอร์แต่ความจริงเบื้องหลังไม่ใช่เลยเพราะมีฝ่ายหนึ่งที่อยากติดปีกบินเดี่ยวมากจนถึงขั้นคุยกันกับทางผู้จัดการสุดท้ายก็ไม่สำเร็จเพราะโดนเหยียบเบรกไว้ก่อน ทำเอางานนี้เลยยังไม่สามารถที่จะล่มเรือของแฟนคลับได้ก็ต้องพยายามแสดงความหวานกันต่อไปเพราะเป็นช่วงขาขึ้นที่ต้องรีบกอบโกยความดังก่อนเอาเป็นว่าคู่ไหนก็ไปตามสืบกันเอานะไม่อยากบอกใบ้เยอะเดี๋ยวรู้หมด